สวัสดีครับวันนี้ GARVEE สัญจรนะครับมาเยี่ยมผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม GARVEE อีกแล้วนะครับอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวมาเจอกับแขกรับเชิญครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่จ๋าแม่ชื่ออะไร
เตือนวัน เตือนวัน
เตือนวันจ้าอายุเท่าไหร่แล้วปีเนี้ย
จ้ะ 67
67แล้วโอ้ดูไม่ถึงนะ <laughs> นึกว่า50กว่านะครับแม่เตือนวันจ๋าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย
อยู่ที่บ้าน
จ้ะ
ชะโงมบ้านยายจันไทย
อำเภออะไรจังหวัดอะไรเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
จ้ะ อยู่นครพนมเนาะ
จ้ะ
จ้ะแม่จ๋าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GARVEE ตัวเนี้ยแม่มีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างจ๊ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
จ้ะ
จ้ะ
กินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่ได้จ้ะสองและเหนื่อยกินข้าวไม่ได้แล้วเป็นอะไรอีก
แล้วก็ เป็นไต
เป็นไต
ค่ะ
ค่ะ
ความดัน
ความดันเอาทำไมเอามาเยอะไขมันอีก
ไขมัน จ้ะ
ทำไมเอามาเยอะนักล่ะ
จักแร้มัน
<laughs> มาซะหลายโรคเลย ที่รู้ว่าเป็นไตเป็นความดันเป็นไขมันเนี่ยแม่ไปตรวจมาหรือเปล่าจ๊ะ
ไปตรวจมา
เหรอเป็นมานานหรือยัง
จ้ะ 2 ปี
2 ปีแล้ว
จ้ะ
ก็ทานยาคุณหมอมาใช่ไหม
เพิ่งทาน จ้ะ
ไม่ยาไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอให้ยามาปะ
มาให้มา
กะ2 ปีมาเนี้ยนะ
จ้ะ
ก็คือกินยามาเรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วไปยังไงมายังไงถึงได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้
มาเล่นนะยาย
อ๋อมาเล่นกับยาย
จ้ะ
ยายบ้านเนี้ยเหรอ
จ้ะ
ยายบ้านนี้เขากินอยู่เหรอ
เขากินจ้ะ
จ้ะแล้วก็เลยยังไงล่ะถึงได้เอาไปกิน
แนะนำ
เขาแนะนำบอกให้ไปกินลองกินดู
จ้ะ จ้ะลองกินดู
จ้ะแล้วตอนที่ซื้อครั้งแรกจำได้ไหมซื้อไปกี่กล่อง
6 กล่อง
6 กล่องเลยอ่ะ
ซื้อไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อซื้อไปเรื่อยๆหมายถึงว่าซื้อครั้งเดียว6 กล่องเลยเอ๊ะยายนี่หลอกคนเก่งเนาะ <laughs> แล้วตอนที่ได้ไปนะจ้ะไปกินยังไงวันละกี่เม็ด
วันละ1 เม็ด
วันละเม็ดเอง
จ้ะ
จ้ะกินมื้อไหน
กินตอนเช้า
กินตอนเช้ากินไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
มันดียังไงที่ว่าดีขึ้นเนี่ย
ก็ดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
มันยังไงล่ะที่ว่าดีขึ้นอาการมันเป็นยังไงที่ว่ามันดีขึ้น
อาการมันก็ ดีขึ้นไปหันไปนี่ได้
อ๋อไปนู่นไปนี่ได้
จ้ะบ่เมื่อย
ไม่เมื่อย
จ้ะ
จ้ะ
ไปตรวจก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
อะไรดีขึ้นเยอะบ้าง
ไต
ไต
จ้ะ
จ้ะตอนนั้นก่อนจะกินไตมันเป็นยังไง
ระยะ4
ระยะ4แล้ว แล้วต้องฟอกหรือยัง
ยังมีพอก
ยังไม่ฟอกจ้ะแล้วกินไปแล้วกินไปกี่กล่องถึงได้ไปตรวจอ่ะ
6 กล่อง
6 กล่อง แล้วเพิ่งไปตรวจมาจ้ะ
ไปตรวจเมื่อเดือนที่แล้วเขาบอกว่าดีขึ้น
จ้ะ อ๋อนี่หมอบอกเลยเหรอดีขึ้น
จ้ะ
ไตนี่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
เหรอ
บัดนี้เขาลงให้ไปตรวจห้องไตบัดนี้เขาส่งมาห้องอัน ความดัน
ความดันจ้ะ
จ้ะ
แล้วเป็นไงความดัน
ความดันก็กินยาไปเรื่อยๆจ้ะก็ดีขึ้นอยู่
อ๋อกินยาไปเรื่อยๆ ดีขึ้นอยู่จ้ะแต่ไตดีขึ้นเลยนะ
ไตดีขึ้น
แล้วแม่เชื่อมั่นไหมว่าไอ้ที่มันดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าทานอาหารเสริมตัวเนี้ย
จ้ะ
ใช่เหรอ
จ้ะ
แล้ว ตอนที่ทานเนี่ยทานสินค้าอาหารเสริมตัวอื่นอยู่บ้างไหม
บ่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย
จ้ะ
กินตัวนี้ตัวเดียว
กินตัวนี้ตัวเดียว
แล้ววันละเม็ดด้วยนะ
วันละเม็ด
โอ้โห
กินข้าวบ่ได้กินน้ำบ่ได้เมื่อยนอนอยู่แต่ในบ้าน
อ๋อ
แล้วมากินตัวนี้มันก็ดีขึ้นดีขึ้น
ไปไหนมาไหนได้เลยโอ้โหนี่แหละครับ
จ้ะ
เป็นเสียงยืนยันจริงๆนะครับจากผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์จริงๆหมดไป6กล่อง
จ้ะ
หมด6กล่องนี่กินไปกี่เดือนแม่พอจำได้ไหม
กิน เดือนละกล่อง
เดือนละกล่องเนาะโอ้โห6กล่องก็6เดือนแล้วเนาะ
จ้ะ มีเงินก็
แล้วจะกินต่อไหมเนี่ย
กินไปเรื่อยๆ
กิน ไปเรื่อยๆ
จ้ะมี
ไม่กินได้ไหม
บ่ได้เลย
<laughs> ไม่กินไม่ได้จ้ะ
ถ้าดีขึ้นถ้าดีขึ้นแล้วก็หยุด
ดีขึ้นแล้วก็หยุดได้นะจ๊ะนี่แหละครับเป็นเสียงยืนยันจริงๆจากผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับ6กล่องแล้วแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้ที่มาเล่าให้ฟังกันนะครับเป็นวิทยาทานนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ วันนี้ก็นะครับผมและก็แม่เนาะก็ต้องลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับแต่เหมือนเดิมครับ
จ้ะ จ้ะ
นะครับฟังแล้วดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแต่อาจจะเป็นทางเลือกนะครับผู้ที่ทานที่มีปัญหาสุขภาพทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
GRV เนี่ยอาจจะช่วยให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงขึ้นนะครับวันนี้กลับลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ